สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ว้าว สิบเหรียญขึ้นมาใบแรกนะคะ การเงินดู ดูจะ ดูจะดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะคิดถึงในเรื่องของการหาเงินหาทอง เจ็ดดาบขึ้นมา อาจจะ กำลังเก็บซ่อน หรือกำลังแอบทำอะไรอยู่เบื้องหลัง ในเรื่องของการหาเงินทอง The World บางท่านก็ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์ สื่อโซเชียล อะไรแบบนั้นนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญ ราชินีถือดาบ หกถ้วย The Chariot Judgment The Lover แล้วก็ห้าดาบ เป็นเดือนอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องไฟท์ ต้องลุย ต้องไฟท์ แล้วก็ ดูจะได้รับ การยอมรับนะคะ จากการต่อสู้นี้ แล้วก็ดูจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ด้วย คุณอาจจะไปปิ้งเปิ้งใครหรือเปล่าในเรื่องของความรักในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ มันมีความรู้สึก เอ่อ อยากมีความรัก หรือ ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ อาจจะมีคนแอบส่องแอบมอง แอบคิดถึง แอบห่วงหาอาทร อะไรแบบนั้นก็ได้ หรือเป็นช่วงที่คุณกำลังที่จะ ซุ่มทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นงานเบื้องหลัง งานที่สอง หรือมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณ ได้ลองทำ เป็นโอกาสที่คุณจะ สร้างตัวตนในส่วนของ เอ่อ การช่วยเหลือผู้อื่น การ support ผู้อื่น หรือ งานที่เกี่ยวข้องกับโลกสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ก็ได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะตระหนักรู้กับ อะไรบางอย่าง ชีวิตของคุณไม่ได้ง่าย จะได้อะไรมาแต่ละอย่างคุณต้องลุย ต้องลุย ต้องสู้ เพราะว่าราชินีถือดาบคือมันเป็นความแข็งแกร่ง ทำอะไรก็ดูจะเป็นเรื่องของการต้องบุกเบิก ต้องสู้ ต้องลุย ใช้ประสบการณ์ ต่างๆ เพื่อให้ได้มา คุณเป็นคนที่ รับผิดชอบ มีภาวะของการเป็นผู้นำ เป็นคนที่รับผิดชอบอะไร เยอะแยะ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นในสิ่งที่ทำด้วย แล้วก็ดูจะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ทำ เมื่อคิดว่าตรงนี้ทำได้ ทำสำเร็จ คุณจะทำจนกว่ามันจะสำเร็จ คุณเป็นนักสู้ตัวยงเหมือนกัน ในวาระนี้คุณอาจจะกำลังลุยบุกเบิกทำอะไรบางอย่าง แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องจัดการ หรือ คุณอาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่คัดค้านในสิ่งที่คุณทำ หรือพยายามเป็น เป็นศัตรูคุณ อคติกับสิ่งที่คุณทำ ต้องคอยมาแขวะ คอยมาหาเรื่องอะไรแบบนั้น ด้วยอาจจะเป็นวิบากกรรม อาจจะเป็นด้วย คุณอาจจะเคยทำกับเขามาก่อนในชาติที่แล้ว เป็นอริศัตรูกัน เคยไปเข็นฆ่ากันอะไรแบบนั้น ชาติที่แล้วคุณอาจจะเป็นนักสู้ก็ได้ เป็นนักรบนักสู้ เป็น เป็นหัวหน้ากองอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ มันส่งผลให้คุณต้องเหนื่อย ต้องทำอะไรก็ต้องเหมือนกับเป็นนักรบอะ ต้องสู้ ต้องลุย เอ่อ มีคนขัดขวาง มีคนขัดแข้งขัดขาอะไรแบบนั้น มันเป็นด้วยวิบากกรรม แต่ในช่วงเวลานี้คุณดูจะเบาขึ้นมากกว่าเดิม ดูจะอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาดูมันจะเบาขึ้น คุณมีเรื่องของคนที่เข้ามา support เป็นดวงเมตตามหานิยม พูดเจรจาต่อรองใดๆ คุณจะได้รับผลประโยชน์รายได้ หรือ เป็นช่วงที่ ทำอะไรก็ดูดูมีเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนสุภะ ยิ่งลุยยิ่งสู้ยิ่งทำยิ่งได้ ในความสำเร็จนั้นๆ ในช่วงนี้อาจจะก่อเกิดในเรื่องของ อะไรใหม่ๆขึ้นมา คุณอาจจะอยากทำอะไร ที่มันแตกต่างจากเดิม หรือบางท่านก็อาจจะซุ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณยิ่งเก็บเงียบทำแล้วสำเร็จแล้วค่อยเปิดเผยมันจะเป็นเรื่องดี เพราะว่าคนอิจฉาคุณเยอะเหมือนกัน ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เด็ดขาดเนาะทำอะไรก็ดูจะโดดเด่นกว่าผู้อื่น เป็นคนที่เป็นผู้นำในใน ในตัวเองด้วยความที่อดีตชาติคุณอาจจะเป็นนักรบมาก่อนอย่างที่หมอหนิงบอกเนาะก็มันก็เลยทำให้คุณเป็นผู้นำ ด้วย ด้วย สัญชาตญาณ ด้วยตัวตนของคุณ ที่ถ้าคุณทำอะไรคุณจะไม่ค่อยย่อท้อทำจนกว่าจะสำเร็จแล้วก็ โดดเด่นในการที่คุณเป็นผู้นำมาตั้งแต่ ในวัยที่คุณอาจจะแบบเด็กๆเลยก็ได้บางท่านก็เป็นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้า เอ่อเป็นประธานนักเรียนเป็นอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นช่วงที่ช่วงนี้คุณอาจจะ ได้ทำอะไรซุ่มเงียบ แต่มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณ เมื่อคุณทำจนสำเร็จแล้วเมื่อคุณเปิดเผย มันดูเป็นเรื่องของพลัง และก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการยอมรับได้รับของขวัญของรางวัลได้เกียรติยศชื่อเสียงมันมาหมดเลยแล้วก็เป็นช่วงที่ เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณด้วย มีคนเข้ามา support เกื้อหนุนเกื้อกูล มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ยิ่งลุยยิ่งสู้ยิ่งได้ แล้วก็เป็นผลสำเร็จจากโครงการโครงงาน หรืออะไรที่มันเริ่มเริ่มอะไรใหม่ๆของคุณในช่วงนี้ จะมีคนเข้ามา support เกื้อหนุนด้วย งานของคุณเป็นอย่างไรอีก คุณจะมี คุณจะมีพ่อยกแม่ยก เหมือนคุณจะมีคนเข้ามา support แล้วก็เป็นช่วงที่นารีอุปถัมภ์นะคะ ใครที่มีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงเข้าหาได้เลย ท่านจะเมตตาเอ็นดู แล้วก็ใครที่เป็น ผู้หญิงในช่วงนี้ คุณจะได้รับการถูกสนับสนุนหรือ ถูกปกป้องคุ้มครอง หรือทำอะไรดูจะง่าย เป็นช่วงที่คุณจะกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ ในเรื่องของ การทำงานภาระมากขึ้นแน่นอน งานโดดเด่นภาระเยอะ แต่คุณจะ สร้างในเรื่องของ โอกาสให้กับตัวเอง การ การทำแล้วได้ ผู้ใหญ่จะให้ทำอะไรยากๆ แล้วคุณทำสำเร็จ มันเป็นในเรื่องของการ การพิสูจน์ตัวเอง การแสดงศักยภาพออกมา แล้วก็ได้ในเรื่องของการถูกเห็นคุณค่า ถูกเห็นตัวตนของคุณ ได้ในเรื่องของผลสำเร็จที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญให้กับคุณ งานดูก้าวหน้าเติบโต ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ในหน้า ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบ้าน การ การเป็นอสังหาริมทรัพย์ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ก้าวหน้าเติบโต ได้เงินสนับสนุน ได้เงิน ค่าคอมมิชชั่นเยอะ แล้วก็ดูจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ การพูดกันเจรจาการต่อรอง การมีผลประโยชน์รายได้ที่มันจะมากขึ้น ดูจะเป็นโอกาสให้คุณได้ต่อยอดในด้านธุรกิจหน้าที่การงานในช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรดูจะราบรื่นนะคะ ถูกสนับสนุนช่วยเหลือได้ด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่อริศัตรูแพ้พ่ายตัวของคุณด้วย ดูจะเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในช่วงนี้ เป็นเดือนที่คุณจะได้ในเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วก็เส้นทางรายได้ของการเงินใหม่ๆเข้ามา บางท่านก็อาจจะทำธุรกิจเพิ่มเติมในช่วงนี้ เป็นธุรกิจที่สอง ธุรกิจเบื้องหลัง ธุรกิจลับๆ ช่วงนี้ดูจะเฮงจะปังนะคะ แล้วก็พุ่งทะยาน การเงินดูจะเติบโตนะคะ เพราะว่ารายได้ของคุณมันจะมีเข้ามาในเส้นทางใหม่ๆ งานที่จะต่อเติมแตกหน่อออกผลอะไรแบบนั้นมันจะ มันจะทำให้คุณได้เงินมากขึ้น แล้วก็บางท่านก็เป็นการปิดจ็อบปิดดีลเก่าๆ เกิดโปรเจกต์โครงงานใหม่ ก็ดูคุณจะหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่เคยเจอนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของความมั่นคง การได้รายได้ที่ ขยับขยายได้เงินมากขึ้นกว่าเดิม มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ คือคุณเป็นหัว business ค่ะ สามารถที่จะแตกหน่อแตกยอด แผ่กิ่งก้านสาขาในด้านของการหารายได้เพิ่มเติม แล้วก็ดูจะไม่ค่อยหยุดนิ่งกับการหารายได้ด้วย พร้อมสับ คุณพร้อมในทุกๆ ในทุกๆมิติ คือคุณไม่ค่อยเป็นคนที่หยุดนิ่งในการหาเงิน เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนที่ คิดอ่านในด้านของธุรกิจการงานอยู่ อยู่ตลอด แล้วก็เป็นคนที่อ่านออกอ่านขาดในสถานการณ์ของการหาเงินหาทอง เอ่อ มองในมุมมองที่ไม่เหมือนผู้อื่น เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ช่วงนี้คุณดูจะ จะเหมือนกับ จะได้อยู่คนเดียว มีความสงบ มีการได้ตกผลึกในเรื่องของการ การใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็ดูจะ ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยเนาะ หาเงินเก่ง แต่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือย แล้วก็ดูจะรักในเรื่องของการ เอ่อ การรักสุขภาพของตัวเองเป็นหลัก ดูจะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ใช้ชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติ บางท่านก็อาจจะ เป็นช่วงที่กำลัง ศึกษาหาความรู้ ใช้เงินไปกับการศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเอง ใช้เงินไปกับการ เที่ยวธรรมชาติอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าจะต้องดูแลสุขภาพแล้ว อาจจะไป ตรวจสุขภาพแล้วเจอกับการเป็นโรคอะไรบางอย่างก็ได้ แต่ เมื่อคุณ ได้กลับมาดูแลตัวเองมันจะหายนะคะ อืม ก็เป็นช่วงที่สุขภาพจะกลับมาดีขึ้น ถ้าใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หรือ ถ้ารู้อาการก่อนคุณก็จะรักษาหาย ก็คุณอาจจะใช้เงินกับสุขภาพตัวเอง ใช้เงินกับการเดินทางท่องเที่ยว ใช้เงินกับการต่อยอดในด้านของธุรกิจหน้าที่การงานของคุณ แต่คุณจะก่อเกิดรายได้ใหม่ๆเข้ามา แล้วก็บางท่านอาจจะไป ทำบุญ ช่วงนี้ทำบุญไหว้พระ ต่อบุญต่อกุศลให้กับตัวเอง ใช้เงินไปกับตรงนั้นก็ได้นะคะ ดูชีวิตของคุณจะชิลมากขึ้น เพราะดูจะมีรายได้ที่ทำให้คุณพอใจ เดี๋ยวเรามาดูกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกในด้านของความรักเป็นอย่างไร ความรักของคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดดูจะ ดูจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเนาะ อาจจะมีแบบคนที่อยากจะศึกษาหาดูใจก็ได้ อาจจะแอบส่องแอบมองเขาอยู่ คนคนนี้อยู่ใกล้ๆตัวคุณอยู่ในที่เดียวกัน อาจจะทำงานที่เดียวกัน หรืออาจจะอยู่ในที่พักที่เดียวกันก็ได้ หมายถึงว่าอยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์เดียวกันอะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีการศึกษาสูง เป็นคนที่มีธุรกิจหน้าที่การงานที่มั่นคง หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดี หรืออาจจะเป็นคนที่ดูมี มีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะหรือไม่ก็ตัวของเขาเป็นคนที่อบอุ่นก็ได้ ดูมันเป็นเส้นทางที่คุณเลือกคนคนนี้ เหมือนคุณ คุณได้พบได้เจอแล้วแหละ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ คุณรู้สึก เก็บมาคิดเก็บมาตัดสินใจอยู่ว่าคนคนนี้ มันจะต้องก้าวต่อในความสัมพันธ์ ด้วยความที่แบบ คุณอาจจะคิดดีแล้ว ได้เจอแล้วรู้สึกว่ามันคลิกลงตัวคุยกันรู้เรื่อง มีเกณฑ์ที่จะสานสัมพันธ์ต่อนะคะอาจจะเจอจากการเดินทางเจอจากกับหน้าที่การงานเจอจากการสัมมนาอะไรแบบนั้นก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ว้าวแรงดึงดูดขึ้นมา สถานะของคุณจะเลื่อนขั้นนะคะเหมือนกับว่าสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาทำให้คุณรู้สึกว่ามันโชคดีถึงมันจะเป็นความเสี่ยงแต่คุณรู้สึกว่า มันเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่าความรักครั้งนี้ทำให้คุณพิสูจน์เหมือนเขาจะพิสูจน์ความรักให้เห็น ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนเนาะช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะเริ่มต้นชีวิตครั้งนี้ให้กับคนคนนี้หรืออาจจะมีข้อตกลงที่ดีอาจจะได้ถูกขอแต่งงานหรือความรักแฮปปี้มากๆการเปลี่ยนแปลงที่ไปสู่ความสุขนะคะความรักดูจะ เป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่ากับการที่ กับการคบกันมาอย่างยาวนานเป็นคำตอบที่ดีที่คุณจะได้รับนะคะค่ะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร ใฝ่ฝันเอาอยู่ ว้าวความรักกลับมาหวนชื่นชื่นมื่นชื่นบานนะคะ แล้วก็ดูจะควบคุมได้ ความรักดีค่ะแฮปปี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวเป็นทัศนคติที่มันตรงกันเป็นความเข้าอกเข้าใจกันทำอะไรก็ดูจะเกื้อหนุนเกื้อกูลกันแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆร่วมกัน มันเป็นเรื่องของ คุณคบกันมานานแล้วแล้วมันเป็นความรู้สึกว่า ผ่านเรื่องราวต่างๆมาร่วมกันทำให้คุณเห็นถึงคุณค่าในตัวกันและกัน ก็เป็นช่วงที่มีความแฮปปี้นะคะช่วงนี้อาจจะตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศหรือ เอ่อเที่ยวในประเทศก็ได้มันเป็นความสุขที่จะ ได้สานบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำร่วมกันก่อนหน้านี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่จะบอกอะไรอีกคะ ชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้จะได้ทำบุญจะได้ช่วยเหลือใครหรือเปล่า แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ศึกษาหาความรู้ หรืออาจจะไปร่ำเรียน หรืออาจจะจะมีอะไรที่เกี่ยวกับลูกกับหลานทำ อืม อาจจะเข้าไป support ในเรื่องของการเรียน หรือ บางท่านก็อาจจะได้ลงเรียนเนาะ เรียนกับอะไรบางอย่าง หรือจะได้ทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวบทกฎหมาย การไปสมัครงานใหม่ หรือ บางท่านก็อาจจะไปจดทะเบียน หรือบางท่านอาจจะได้ทำอะไรบางอย่างที่บุกเบิกริเริ่มกับโครงการโครงงานใหม่ๆ การมีข้อตกลง การทำเอกสารสัญญา การร่วมหุ้นลงทุนอะไรแบบนั้น ดูชีวิตมันจะก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็บางท่านจะได้ผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ หรือได้เงินนะคะในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ กับไพ่สำรับนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีน Transit Climate ว้าว เหมือนตัวคุณจะถูกลายล้อมไปในด้านของการมีชื่อเสียง คุณจะเป็นที่รู้จักจากวงสังคม ตัวของคุณจะดูเฉิดฉายโดดเด่น The Sun ขึ้นมาหมายถึงว่าเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์จรเข้าสู่ภพเรือน เอ่อ มรณะถึงมันจะเป็นนิด แต่เดี๋ยวก็จะย้ายไปภพเรือนสุภะเนาะ ก็เป็นช่วงที่ตัวของคุณกำลังจะฉายแสง กำลังจะเปลี่ยนแปลงมาถึงจุดเปลี่ยนที่คุณจะมีโอกาสของความสำเร็จลุล่วง การมีชื่อเสียง การมีเงินทอง การบุกเบิกริเริ่ม การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา หรือบุกเบิกริเริ่มทำอะไรบางอย่าง จะก่อเกิดในเรื่องของการมีชื่อเสียง แล้วก็ คุณจะแสดงตัวตนออกมาได้ดี ศักยภาพตัวเองของคุณมันจะเหมือนทำอะไรออกมาแล้วมีคนมองเห็น ดูคุณจะเหมือนกับว่าตัวของคุณจะเข้าสังคมได้ง่าย ถ้าตัวของคุณเคยอยู่ในจุดที่เป็นคนที่เยอะในทุกๆเรื่อง คุณจะดูอ่อนลง คุณจะดูเป็นพลังของการนอบน้อม เอ่อ ไม่ค่อย เอ่อ เรียกว่าไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าถ้าคุณเคยอยู่ในจุดที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ช่วงนี้คุณอาจจะแบบซอฟต์ๆลงมาหน่อย อีโก้อัตราน้อยลงมาหน่อย คนอื่นอยากจะเข้าหาคุณ แล้วก็เห็นในด้านของการอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณ เหมือนคุณจะมีคนเข้าหาเยอะ แล้วก็คนอื่นเข้าถึงคุณได้ง่าย แล้วก็พรสวรรค์ของคุณจะโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ ทำอะไรก็จะ จะได้รับการ support ที่ดีนะคะ Libra ขึ้นมา คุณจะปรับตัวเข้ากับสังคมได้ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะ balance ตัวเองได้กับในทุกๆเรื่อง คุณจะเอาอยู่ แล้วก็ราศีตุลก็คือภพเรือนมรณะ มันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะได้รับโอกาส ของความสำเร็จ จุดเปลี่ยนบางอย่างที่จะก่อเกิด ชื่อเสียง ซาทันดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ตอนนี้จรอยู่ในภพเรือนวินาศ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะอยู่ในภพเรือนวินาศกุมร่วมกับดาวพระราหู เป็นคู่มิตรใหญ่ที่จะเหมือนคุณจะได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลัง งานลับๆ งานแก้ไขปัญหา มีคนเข้ามาช่วยเหลือแบบลับๆก็ได้ ถึงมันจะเป็นงานยาก ถึงมันจะมีความอึดอัด แต่มันจะสำเร็จได้ด้วยการถูกสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากเพื่อนร่วมงานหรือจากกัลยาณมิตร ที่ทำให้คุณก่อเกิดในเรื่องของการมีชื่อเสียง การได้ ถูก support แล้วก็ มีความ ว้าว มีความสำเร็จลุล่วง งานที่จะโดดเด่น ดูจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงหรือ จุดเริ่มต้นจุดเปลี่ยนบางอย่างที่จะทำให้คุณเกิด ความสำเร็จลุล่วงในเรื่องของการงาน การมีชื่อเสียง การถูก support แล้วก็ คุณดูเป็นคนเก่งในสิ่งที่คุณทำ มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมากๆ แล้วก็ Mid Heaven ดวงของคุณความสำเร็จที่จะยั่งยืนยาวนาน แล้วก็การงานที่จะโดดเด่นโด่งดังมีชื่อเสียงไปยาวๆ เหมือนคุณจะหลุดพ้นจาก อะไรที่มันเป็นปัญหาก่อนหน้านี้ แล้วก็ชีวิตที่จะมีความมั่นคงแบบยาวๆนะคะ Six House โอ้ ความยั่งยืน ชีวิตที่จะ ความสำเร็จ ความลุล่วง การถูก support แล้วก็ชื่อเสียงที่โดดเด่น ดูคุณจะโดดเด่นในสายงานของที่คุณทำ หรืออยู่ในจุดที่ มีคนเกื้อหนุน support มีคน นับหน้าถือตา วงสังคมคุณจะเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณ หรือไม่ก็จะถูก support จากคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนการงานจะโดดเด่น มีความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ มันจะสำเร็จไปได้อย่างยั่งยืนยาวนาน ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็มันเป็นด้วย สิ่งที่คุณทำมาหลายๆภพชาติ บางท่านที่ทำงานอาจจะเป็นงานที่ ที่คุณ ทำแบบไม่เหมือนคนอื่นน่ะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถทำได้เหมือนคุณ มันก็เลยทำให้คุณโดดเด่นเหนือผู้อื่น แล้วก็ดาวพระเสาร์จะให้อะไรที่มันแบบ ให้อะไรใหญ่ๆ ดาวพระเสาร์จะไม่ให้อะไรเล็กๆและดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยลาภผลผลประโยชน์ที่จะได้มาแบบ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์บางท่านอาจจะได้บ้านใหญ่ บางท่านอาจจะได้ทรัพย์ก้อนโต บางท่านอาจจะ ไม่คาดฝันว่าจะได้ในสิ่งที่ ได้เงินเยอะได้โปรเจกต์ใหญ่ ได้งานที่จะทำให้คุณมีความมั่นคงที่ยั่งยืนก็ได้นะคะค่ะก็ประมาณนี้แล้วก็ มีโอกาสจะได้บ้านนะคะใครที่รออยากจะซื้อบ้านไปยื่นแล้ว แล้วยังไม่ได้รับผลตอบรับในช่วงนี้คุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ติปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ